ยามแลงๆก่อนสิเอาเข้าคอกครับพี่น้อง เล็มหญ้าครับ เบิ่งเพิ่นๆตาดีครับ แม่รับของ เราอีกชุดหนึ่งครับของค้ำคูณฟาร์ม นี้เป็นแม่เล่ใหญ่ หนายาวลึกครับงัวตัวนี้ แต่ดูในวิดีโอมันเหมือนมันสั้นต้องให้ยืนดูตัวมันเป็น ตัวนี้เป็นก้านตัวที่ยาวและลึก ใช้ได้ครับให้ลูกแต่ละตัวก็ไม่ผิดหวังเป็นแม่ของกันยา แล้วก็เป็นแม่ของ เจ้า17ตุลาล่าสุดที่ เพิ่งคลอด จากมาริโอเราไป ตอนนี้ก็กลับสัตว์ไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ผสมครับ ก็รอให้อีกรอบหน้าชัดเจนก่อน ส่วนตัวนี้แม่แต๋วเป็นแม่ของ น้องกรกฎา29หรือ20ไม่แน่ใจนู่นฮะ ที่คลอดลูกกับบูเชอร์กับบีฟ ก็เป็นแม่รับเป็นชาโลเล่ ตัวนี้เลือดไม่น่าจะถึง50ฮะ แล้วก็นั้นสอง เด็กน้อยฮะกำลังดื้อ ไอ้วิ่งมาอยู่นี่เป็นลูกอาริโอกำลังจะ1เดือนแล้ว ส่วนนั่นลูกบูเชอร์ บีฟครับแต่ว่าขาวมันแม่เลย จมูก แดงแดง ลำตัวยาวดีครับตัวนี้ก้านตัวยาวดีมาก หน้าหนังก็ ถือว่าใช้ได้รอดูอีกทีตอนหย่านมเพราะแม่เฟรม แค่นี้แล้วให้ลูกแบบนี้ผมก็ ในสายตาถือว่า พอไปวัดไปวาได้ครับ ดูเพลินๆตาครับ นี่อีกชุดหนึ่ง จากภัยท่วมทีนี้ก็มาภัยแล้งอันนี้ใส่ทอง ตัวนี้อุ้มท้องอยู่มามั่น นี่ครับเติมหญ้าตอนเย็นๆก่อน ปล่อยเข้าที่คอกอีกทีหนึ่ง มาจากเป็น นะครับ